สวัสดีครับพี่น้องชาว เอ็ม จี พี นะครับ เออวันนี้จะมาสอนการกู้คืนกระเป๋า Trust Wallet นะครับ เอาแบบชัดเจนชัดเจนนะครับ ไม่ดูง่ายๆ คือเอาแบบละเอียดหน่อยนะครับ ก็ดูคลิปของเขาแล้วมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ ก็เลย พอไปรู้วิธีหน่อยก็มาทำเองนะครับ เพื่อให้กลุ่มคนสูงวัยได้เข้าใจด้วยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่ Trust Wallet ของเรานะครับ ก่อนจะเข้า Trust Wallet ให้เราไป Copy สิบสอง วลีที่เรามีอยู่นะครับ ที่เราเตรียมมากู้กระเป๋าคืน ให้เรา Copy เลยครับ หรือใครไม่ได้ เอ่อเขียนไว้ก็ ก็ไปพิมพ์เอานะครับ แต่ต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับ แต่ถ้าบันทึกไว้ก็ Copy มาเลยครับ หลังจากนั้นให้มาที่กระเป๋า Trust Wallet นะครับ ผมใส่รหัสแป๊บหนึ่งครับ หลังจากเราใส่รหัสเสร็จมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ เครื่องนี้มีอยู่สามกระเป๋าแล้วนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ ตรงมุมที่มีชื่อกระเป๋า ถ้าใครมีแล้วมันจะมีชื่อกระเป๋า ถ้าใครยังมีมันจะเขียนว่า wallet นะครับ ตรงนี้ครับ ให้เราแตะไปเลยครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่บวกครับ กดที่บวก ครับ หลังจากนั้นให้กดตัวข้างล่างนี่ครับ กดไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดตัวนี้ครับ ตัวแรกนะครับ หลังจากนั้นให้กดตัวนี้ครับ ให้เรากดเปลี่ยนชื่อนะครับ สมมติว่าชื่อทอทหารอ่ะใส่ทอทหารสองตัว หลังจากนั้นก็กดตัวนี้ครับ ที่เรา Copy มันจะมาของมันเองเลยครับ นี่กดตัวนี้เลยครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ Copy มาให้เราพิมพ์เอานะครับ พิมพ์ถ้าผิดมันจะไม่ มันจะไม่ขึ้นนะครับ กดตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ กดตัวนี้ครับ กดเลยครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ให้เรากดคำว่าสีน้ำเงินนี่เลยครับ โลโก้สีน้ำเงินเลยครับ กดแล้วก็แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเลยครับเดี๋ยวขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวดูครับ รอมันแป๊บหนึ่ง ขึ้นแบบนี้ให้เรากากับกดกากบาทครับ แค่นี้ก็ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วครับทอทหารสองตัวนี่ครับ หรือจะกดแตะตรงนี้มันเห็นชัดเจนเป็นสี่กระเป๋าแล้วเห็นไหมครับ นี่เป็นการกู้คืนนะครับ โดยปกติแล้ว เอ่อ Trust Wallet นะครับ ที่ผ่านมามันสร้างได้แค่สิบกระเป๋าต่อเครื่องนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราจะเพิ่มให้เยอะขึ้น เราต้องไปเอา สิบสองวลีที่เครื่องอื่นมาใส่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องนะครับ เราจะเพิ่มเอาที่นี่ได้เลยนะครับ ทีนี้ผม ผมบอกการเอ่อกู้คืนแล้ว ทีนี้จะบอกมาการเพิ่มนะครับ เพิ่มให้มันได้หลายๆใบในเครื่องเดียว ตอนนี้ได้เป็นไม่จำกัดแล้วครับ เรากดตัวนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ให้เรากดเอ่อ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็กดตัวนี้ครับ อันนี้เป็นการเพิ่มนะครับ กดตัวบนครับ แล้วให้เราติ๊กสามตัวนะครับ เพื่อไปเอาสิบสองวลีนะครับ นะครับเรากดตัวนี้ หลังจากนั้น copy สิบสองวลีครับ ให้เรากดย้อนกลับครับ ให้เรากดย้อนกลับครับ ให้เรากดย้อนกลับอีกครับ ให้เรากด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ผมก็เชิงงงเนาะ ให้เรากดย้อนกลับอีกครับ อ่าให้เรากดนี้ใหม่เลยครับ หลังจากนั้นก็กดตัวนี้อีกครับเหมือนเดิมครับ กดตัวนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดตัวนี้เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเราเราไม่ต้องเราเอาสิบสองวลีในนี้เลย ไม่ต้องไปเอาที่อื่นนะครับ แล้วกดตัวนี้สิบสองวลีมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับเห็นไหมครับ พอสิบสองวลีขึ้นมาเราก็กดตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่ออ่ะเดี๋ยวดูนะครับ มันจะมานะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มให้ดูอีกหนึ่งรอบครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้เรางงนะครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อมันก็ขึ้นขึ้นว่า multi wallet นะครับเห็นไหมเห็นไหมครับ หรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้จะได้เห็นชัดๆครับเห็นไหมครับอ้าวเดี๋ยวจะเพิ่มดูอีกหนึ่งอันนะครับ นี่คือการเพิ่มนะครับ ไม่ใช่การกู้ ถ้ากู้ต้องไปเอา วลีที่เราจดไว้มามาใส่นะครับ แต่ ถ้าเพิ่มเราเอาวลีในนี้เลยครับเอากดบวกครับ แล้วกด ข้างล่างนี้ครับ แล้วกดตัวนี้ครับ ผิดครับไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่ครับใหม่เอาใหม่ใหม่เนาะ บางทีก็งงเหมือนกันครับ กดนี้ครับ แล้วก็กด ตัวบนครับบวก wallet นะครับ ที่เขียนว่าบวก wallet นะครับ เอาใหม่ครับ นี่ครับที่เขียนเลขบวกนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่กู้นะครับ หลังจากนั้นก็กด ตัวนี้ครับ หลังนั้นกดตัวบนนะครับ กดตัวบนแล้วก็แตะแตะแตะ แล้วก็ไป copy สิบสองวลีนะครับชึบ ย้อนกลับครับ ย้อนกลับครับ ย้อนกลับอีก ย้อนกลับอีกไปเลยครับง่ายดีครับอ่า ย้อนกลับอีกไปเลยเพื่อความง่ายนะครับ แล้วกดบวกใหม่ครับ ทีนี้เรากดตัวนี้ครับ แล้วก็กดตัวนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดตัวนี้ อ่าอันนี้ผมไม่ไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ กดตัวนี้ กดตัวนี้นะครับ กดให้มันขึ้น สิบสอง วลี มันก็จะขึ้นสีน้ำเงินขึ้นมานะ แถบสีน้ำเงิน กดตัวนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ นี่เป็นการเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ แต่ให้เราเปลี่ยนชื่อซะนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารู้ว่าเป็นของใครนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อเห็นไหมครับ มันก็จะไล่มาเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้แหละครับ เอาง่ายๆนะครับ แบบนี้แบบละเอียดดีนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ คงจะแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ